ในโลกที่เต็มไปด้วยสัตว์วิเศษ มีมังกรถูกแบ่งเป็น เจ็ด คลาส ตามความสามารถอันหลากหลายของพวกมันครับ จากมังกรพ่นไฟแรงกล้า ไปสู่มังกรที่ว่องไวราวกับสายฟ้า ทั้งหมดนี้มาจากจักรวาล How to Train Your Dragon ของ DreamWorks Animation ต้นกำเนิดของแฟรนไชส์นี้มาจากหนังสือ How to Train Your Dragon ของ Cressida Cowell ก่อนที่ DreamWorks จะนำมาดัดแปลงเป็นหนังแอนิเมชันในปี สองพันสิบ ซึ่งกลายเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยครับทั้งรายได้ จากความประสบความสำเร็จนี้ DreamWorks จึงสร้างแฟรนไชส์เพื่อขยายจักรวาลนี้ที่เรียกว่า DreamWorks Dragon ที่มาพร้อมสื่อมากมายขยายจักรวาลนี้ทำให้เราได้เห็นมังกรมากขึ้นและลึกซึ้งมากขึ้นครับ โดยแฟรนไชส์ DreamWorks Dragon นี้เรามีหนัง How to Train Your Dragon สาม ภาคครับ แล้วก็มีซีรีส์ สี่ เรื่อง รวมถึง comic อีกมากมาย ทำให้เราเนี่ยมีมังกรมากมายในจักรวาลนี้ครับ ที่ผมเนี่ยสามารถหยิบยกมาจากมาทำคอนเทนต์ได้ไม่มีที่สิ้นสุดเลยครับ ถ้าหากว่ามีคนอยากดูนะ ก็แน่นอนครับ มังกรในจักรวาลนี้ไม่ได้มีแค่สายพันธุ์เดียว พวกมันถูกแบ่งเป็น เจ็ด คลาส ตามลักษณะและความสามารถเฉพาะตัว ซึ่งแต่ละคลาสมีจุดแข็งจุดอ่อนแตกต่างกันไป ผมจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักทั้ง เจ็ด คลาสของมังกร ว่าพวกมันเนี่ยถูกจัดกลุ่มอย่างไร และทำไมมันจึงสำคัญต่อจักรวาล How to Train Your Dragon ในแฟรนไชส์นี้ มังกรที่รู้จักในหมู่ชนเผ่าแฮร์รี่ฮูลิแกนถูกแบ่งออกเป็น เจ็ด คลาส ตามความสามารถหรือคุณสมบัติที่คล้ายกัน แตกต่างจากการจัดประเภทสมัยใหม่ที่ใช้ลักษณะทางกายภาพเป็นหลักครับ และถ้าหากว่ามีการค้นพบใหม่ที่เปลี่ยนแปลงข้อมูลของสายพันธุ์ มังกรก็อาจจะถูกย้ายไปอยู่คลาสอื่นก็ได้ ซึ่ง เจ็ด คลาสของมังกรถูกแบ่งออกเป็นดังนี้ครับ มีคลาส Boulder หรือมังกรจอมพลัง คลาส Mystery มังกรปริศนา คลาส Sharp มังกรจอมเชือด คลาส Stoker มังกรเพลิง คลาส Strike มังกรแห่งสายฟ้า คลาส Tidal มังกรน้ำ แล้วก็คลาส Tracker มังกรจมูกไว ซึ่งข้อมูลนี้ครับถูกกล่าวถึงในหนังสั้น Book of Dragons และรวมถึงซีรีส์ด้วย โดยผู้ที่เป็นคนจัดสรรข้อมูลนี้คือตัวละครบ็อกผู้กล้า ซึ่งเป็นปู่ทวดของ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 ตัวละครกอบเบอร์ เพราะเขาคือคนแรกครับที่จัดประเภทมังกรเหล่านี้ทำให้จักรวาลแฟรนไชส์ DreamWorks Dragon นี้มีการจัดมังกรที่เป็นระเบียบมากขึ้น คลาส Boulder หรือมังกรจอมพลัง เป็นกลุ่มมังกรที่แข็งแกร่งและมีความเกี่ยวข้องกับพลังแห่งธรณี พวกมันกินหินเป็นอาหาร และบางตัวสามารถหลอมละลายหินในกระเพาะได้ครับ ก่อนจะพ่นออกมาเป็นลาวาที่ร้อนแรง แม้ว่าปีกของพวกมันจะเล็กเมื่อเทียบกับขนาดตัว แต่พวกมันก็ยังสามารถบินได้สูงและเร็ว ไม่แพ้มังกรในคลาสอื่นๆเลย ตามที่ตัวละครฟิชเล็กกล่าวไว้ใน Rise of Berk มังกรจอมพลังไม่ใช่สายพันธุ์ที่เลือกกินจู้จี้ ซึ่งทำให้มันปรับตัวได้ดีมากครับ ขอยกตัวอย่างมังกรในสายพันธุ์นี้นะครับ อย่างเช่นตัว Whispering Death หรือกระซิบสั่งตาย เป็นมังกรที่มีชื่อเสียงในด้านความอันตราย และน่ากลัวบนเกาะเบิร์ก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพลังขุดเจาะและความอึดของมัน มันมีฟันแหลมคมเรียงเป็นวงหมุนได้หลายแถว ซึ่งสร้างเสียงกระซิบที่ชวนขนลุก และช่วยให้มันเจาะทะลุวัสดุแข็ง เช่นหินได้อย่างง่ายดาย และมันชอบอาศัยล่าเหยื่อใต้ดินมากกว่าการบินครับ และใช้ฟันที่ทรงพลังในการขุดอุโมงค์และโจมตีจากด้านล่าง ถ้าใครเดินอยู่ต้องระวังเลยนะและมันยังสามารถพ่นไฟเป็นวงแหวนที่ร้อนแรงเพื่อโจมตีศัตรูได้ มันยังสามารถยิงหนามที่ขึ้นตามตัวใส่ศัตรูได้ด้วย ใครที่เดินอยู่ต้องระวังให้ดี และถ้าหากว่าคุณกำลังเจอมันและต้องการจะหนีให้จับสัญญาณตรงนี้ก็คือ มันจะส่งเสียงกระซิบและเสียงพื้นดินก็จะสั่นไหว คุณก็จะสามารถรู้ตัวได้ว่ามันกำลังจะมาหาคุณ หรือตัวต่อมาอย่างกอนาโคหรือแหนมคึก เป็นมังกรที่หัวใหญ่ลำตัวสั้นและหางกลม ลักษณะคล้ายลูกบอลหลายลูกมาต่อๆกัน มีปีกขนาดเล็กและสามารถขยับได้เร็วเหมือนปีกนกฮัมมิ่งเบิร์ด ทำให้มันบินได้อย่างคล่องตัว มันยังเคี้ยวหินและหลอมในท้องเป็นลาวา และคุณต้องระวังครับ เพราะว่าหินที่มันหลอมในท้องเนี่ย มันจะถูกยิงออกมาเป็นลูกไฟลาวาอันร้อนแรง ซึ่งการโจมตีด้วยลาวานี้เลยทำให้เจ้าแหนมคึกเนี่ยเป็นหนึ่งในมังกรที่น่าเกรงขามที่สุดในคลาสโบลเดอร์เลย
Be sure to douse the correct end. Better luck next time!
หรือตัว Fault Ripper เป็นมังกรที่มีความสามารถพ่นไฟสีส้มและม่วงออกจากปากได้อย่างรุนแรง โดยเฉพาะทักษะการหมุนตัวพ่นไฟ ซึ่งเป็นการสร้างการโจมตีที่สามารถหลอมละลายหินได้ มันยังมีประสาทสัมผัสที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะหูขนาดใหญ่ที่ช่วยชดเชยสายตาที่ไม่ดีของมันครับ มังกรตัวนี้ครับยังสามารถหมุนตัวพร้อมกับพ่นไฟเพื่อทุเลาแรงต้านของหิน และเจาะทะลุผ่านหินหรือคริสตัลได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย จนบางครั้งครับการขุดของมันเนี่ยอาจทำให้เกิดแผ่นดินไหวเมื่อเจาะเข้าไปในแนวรอยเลื่อนโลก และมันยังสามารถรวบรวมมังกรตัวอื่นเพื่อร่วมต่อสู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรียกได้ว่า Fault Ripper เนี่ยเป็นมังกรที่แข็งแกร่ง ฉลาด และอันตรายอย่างแท้จริงครับ คลาส Mystery หรือมังกรปริศนา เป็นกลุ่มมังกรที่ยังมีข้อมูลน้อยมาก เนื่องจากธรรมชาติของพวกมันเนี่ยมีความลึกลับและก็ซ่อนเร้นครับ มังกรในกลุ่มนี้มักจะถูกเกรงกลัวมากกว่ามังกรในกลุ่มอื่นๆ เพราะว่าพวกมันเนี่ยมักจะมีลักษณะนิสัยและพฤติกรรมที่คาดเดาได้ยาก และรวมถึงเข้าใจยากด้วย ซึ่งทำให้มังกรในกลุ่มนี้มีความหลากหลาย น่าสนใจมากที่สุดในทุกกลุ่มเลย และส่วนใหญ่จะมีลักษณะและคุณสมบัติที่หายากครับ และมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของพวกมันด้วย เช่นความสามารถในการซ่อนตัว หรือมีพลังที่ไม่สามารถคาดเดาได้ ในกลุ่มนี้รวมถึงมังกรหลายสายพันธุ์ที่มีคุณสมบัติพิเศษด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มังกร Change Wing หรือผลัดปีก เป็นมังกรที่มีความสามารถในการพรางตัวระดับสูง พวกมันสามารถกลมกลืนไปกับสภาพแวดล้อม โดยเกล็ดของเจ้าผลัดปีกเนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์และสภาพแวดล้อมครับ ดังนั้นถ้าหากว่าคุณเดินเล่นเนี่ยถ้าไม่สังเกตอาจจะถูกเจ้าผลัดปีกเนี่ยเฉาะกินได้ และมังกรผลัดปีกเนี่ยไม่ได้พ่นไฟเหมือนมังกรทั่วไปนะครับ แต่จะพ่นกรดร้อนที่สามารถกัดกร่อนได้แม้กระทั่งหินและก็ไม้ ซึ่งถือว่าเป็นมังกรที่ถ้าหากว่าคุณเข้าใกล้เนี่ยสู่ขิตแน่นอน ผลัดปีกเนี่ยยังเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วและว่องไว แม้จะอยู่บนพื้น พวกมันยังมีโครงสร้างสังคมคล้ายฝูงสิงโต โดยที่ตัวเมียจะทำหน้าที่ล่าเหยื่อและปกป้องฝูง ทำให้มังกรสายพันธุ์นี้เป็นนักล่าที่อันตรายที่สุดชนิดหนึ่ง
Nice try, but as you can see, I am holding the stone.
บอลเนเปอร์หรือเจ้าโครงพิฆาตเป็นมังกรอีกตัวที่หายากและมีลักษณะเฉพาะตัวครับ มันสร้างเกราะป้องกันร่างกายจากกระดูกของมังกรตัวอื่น เนื่องจากร่างกายของมันบอบบางมาก หากไม่มีเกราะกระดูกเนี่ย มันจะดูเหมือนไก่ไร้กระดูกขนาดใหญ่เลยทีเดียว แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเห็นนะ อย่าเพิ่งประมาทนะครับ มังกรตัวนี้มันโจมตีด้วยการพ่นไฟที่รุนแรง โดยที่เกราะกระดูกเนี่ยช่วยป้องกันมันไม่ให้ได้รับอันตราย และเกราะเนี่ยไม่ใช่เพียงป้องกันอย่างเดียวนะครับ แต่ยังจำเป็นต่อการกระทำบางอย่างเช่น การคำราม เจ้าโครงพิฆาตเนี่ยจะใช้เวลาหลายปีในการค้นหากระดูกที่สมบูรณ์แบบเพื่อเติมเต็มชุดเกราะของมัน และมันจะโกรธมากถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยไปขโมยชิ้นส่วนกระดูกจากเกราะของมัน เจ้าไฮเดส Zippleback หรือซิปสองหัว เป็นมังกรที่โดดเด่นด้วยหัวสองหัวที่มีบุคลิกและความคิดต่างกัน มันเป็นหนึ่งในมังกรที่ยาวที่สุด มีปีกเล็กและสั้นครับ ทำให้ใช้เวลาบนพื้นดินมากกว่าการบิน นิสัยของพวกมันเนี่ยชอบอยู่ลำพัง และออกล่าในป่ามืด หลังพระอาทิตย์ตก ดังนั้นถ้าหากว่าคุณผู้ชมไปทำอะไรมืดๆที่ป่า ต้องระวังเจ้าซิปสองหัวให้ดี และสิ่งที่ซิปสองหัวไม่เหมือนใครก็คือ วิธีการโจมตีหนึ่งหัวจะพ่นแก๊สที่สามารถติดไฟได้ ในขณะที่อีกหัวจะสร้างประกายไฟเพื่อจุดระเบิด นอกจากการสร้างการโจมตีที่รุนแรงจากระยะไกลแล้ว มันยังใช้แก๊สในการพรางตัวเพื่อซุ่มโจมตีศัตรูได้ครับ มังกรตัวนี้จึงถือว่าเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรง เพราะมันสามารถผสมผสานแก๊สและประกายไฟที่สร้างพลังงานที่ทรงพลังมากๆเลย
Other noises, however, just make it angry.
คลาส Sharp หรือมังกรจอมเชือด เป็นคลาสมังกรที่มีลักษณะหยิ่งทะนงและรักสวยรักงาม มังกรในกลุ่มนี้มีจุดพิเศษก็คือร่างกายเต็มไปด้วยสิ่งที่แหลมคม โดยหลายสายพันธุ์เนี่ยสามารถยิงหนามหรือวัตถุแหลมคมที่มีพิษออกจากร่างกายได้ และหนามเหล่านี้ก็สามารถงอกขึ้นใหม่ได้อย่างรวดเร็วครับ นอกจากนี้ครับ มังกรในคลาส Sharp เนี่ยยังชื่นชอบการถูกลูบหรือการเอาใจใส่ด้วย มันหลงไหลในคำชมเชยมากเป็นพิเศษ มังกรในคลาสเนี่ยจึงเหมาะกับคนที่ชอบมังกรเป็นพิเศษเลยครับ เจ้า Timberjack หรือจอมพรานเวหา เป็นมังกรจอมเชือดที่อาศัยในป่าทึบ และมีลักษณะนิสัยที่ระมัดระวังตัวและรักความสงบครับ แต่ทว่าคุณผู้ชมก็ต้องระวังนะ มันเป็นมังกรที่มีปีกขนาดใหญ่แล้วก็คมกริบด้วย ซึ่งสามารถตัดต้นไม้ใหญ่ได้อย่างง่ายดายและเมื่อเจ้าจอมพรานเวหาเนี่ยรู้สึกถูกโจมตีหรือถูกทำให้โกรธ มันจะใช้ปีกอันทรงพลังฟาดฟันไปข้างหน้า คุณผู้ชมจึงจะไปหาแหย่มันเล่นเชียวนะครับ และมันยังสามารถใช้ปีกพับห่อหุ้มตัวเอง หรือผู้ขี่เหมือนเต็นท์ที่สามารถให้ความอบอุ่น หรือปกป้องจากสภาพอากาศจากการโจมตีจากมังกรตัวอื่นๆได้ครับ และแม้ถึงเจ้าจอมพรานเวหาเนี่ยจะมีท่าทางสงบและก็ขี้อาย แต่มันก็มีพลังในการต่อสู้ที่ไม่ควรประมาทเลยนะครับ เมื่อถึงเวลาต่อสู้ มันจะใช้พลังของปีกในการโจมตีที่รวดเร็วเพื่อปกป้องตัวเองจากภัยคุกคาม และเจ้ามังกร Storm Cutter หรือผ่าพายุ เป็นมังกรที่มีลักษณะเด่นก็คือการบินด้วยปีกถึงสี่ปีก ซึ่งช่วยให้มันสามารถบินได้อย่างคล่องแคล่ว แม้จะมีตัวใหญ่ แต่มันก็ยังคงมีความเร็วและความสามารถในการเคลื่อนที่ที่สูงมากในท้องฟ้า เวลาเจ้าผ่าพายุหมุนตัว มันจะสามารถมองไปข้างหลังได้ครับ จึงทำให้มันไม่สามารถถูกโจมตีจากด้านหลังได้ มันสามารถสร้างวงกลมที่สวยงามในท้องฟ้า ขณะเดียวกันก็ยังสามารถยิงกระแสไฟฟ้าที่ทำลายล้างศัตรูของมันได้อย่างแม่นยำ ด้วยความเร็วและความสามารถในการโจมตีที่น่ากลัว ผ่าพายุจึงเป็นมังกรที่ไม่ควรมองข้ามในสนามรบ หรือเจ้า Woodchipper เป็นมังกรที่มีความสามารถในการสื่อสารแบบทางจิตกับราชินีของมัน ซึ่งช่วยให้ราชินีของมันสามารถควบคุมและสั่งการเหล่าผู้ใต้บังคับบัญชาได้ครับ มังกรชนิดนี้อาศัยในอาณานิคมขนาดใหญ่ อยู่ภายใต้ลำต้นของต้นไม้ใหญ่ พวกมันใช้ฟันที่แหลมคมที่มีลักษณะยาวและแข็งแรง ในการเจาะต้นไม้เพื่อสร้างอุโมงค์และที่อยู่อาศัย ระบบสังคมของมังกร Woodchipper เนี่ยค่อนข้างซับซ้อน และพวกมันจะทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดเพื่อปกป้องอาณานิคมจากผู้รุกราน ดังนั้นครับใครไปรุกรานที่อยู่ของ Woodchipper ก็เตรียมตายได้เลย และถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีเจ้า Woodchipper เลี้ยงอยู่ จงรู้ไว้ว่าถ้าหากว่าฝึกเจ้า Woodchipper อย่างดี มันจะสามารถทำงานร่วมกับคนได้ คลาส Strike หรือมังกรแห่งสายฟ้า ในคลาสนี้ลักษณะเด่นก็คือมังกรที่มีความเร็วสูงมาก ความแข็งแรงของกราม และความเฉลียวฉลาดที่เหนือชั้น บางสายพันธุ์ในคลาสนี้มีความสามารถในการยิงที่แม่นยำสูง และยังมีความสามารถพิเศษที่ช่วยให้พวกมันสามารถนำทางในสภาพแวดล้อมหรือบรรยากาศที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเจาะจงสำหรับสายพันธุ์นี้ด้วยเช่นกัน อย่างเช่นเจ้ามังกรสคริลหรือสายฟ้าทมิฬ เป็นมังกรที่ก้าวร้าวและทรงพลังที่จะใช้กระดูกสันหลังที่เป็นโลหะนำพลังไฟฟ้ามาผ่าใส่คู่ศัตรู และปล่อยเป็นสายฟ้าโจมตีแทนการพ่นไฟ และมันชอบพายุ และสามารถเก็บไฟฟ้าไว้ใช้ภายหลังได้ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเดินผ่านมัน คุณผู้ชมไม่ได้จะเจอแค่ไฟฟ้าสถิตนะครับ อาจจะถูกไฟดูดด้วยเลยด้วยซ้ำ ไม่มีจุดอ่อนก็คือน้ำ เพราะไม่สามารถปล่อยสายฟ้าใต้น้ำได้ และเจ้าสายฟ้าทมิฬเนี่ยยังสามารถจำศีลในน้ำแข็งได้หลายสิบปี และมีความเร็วเกือบเท่าเพลิงนิล แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีมันเลี้ยงในบ้านนะครับ มันอาจจะดื้อและฝึกยากหน่อย แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมฝึกมาจนเชื่องนะ มันจะเป็นมังกรที่ทรงพลังแล้วก็ภักดีต่อคุณผู้ชมได้เลย Night Fury หรือเพลิงนิล เป็นมังกรที่หายากและฉลาดที่สุดในคลาสนี้แล้วครับ มีความโดดเด่นด้วยเกล็ดสีดำสนิท และดวงตาสีเหลือง พวกมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง และสามารถใช้เทคนิคการบินที่พุ่งลงจากที่สูงก่อน แล้วก็ปล่อยลูกไฟพลาสมาโจมตีศัตรู ความสามารถในการพรางตัวในยามค่ำคืนเนี่ยทำให้พวกมันเนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยครับ และก่อนที่ฮิปครับจะพบเจ้าเขี้ยวกุดเนี่ยไม่มีใครรู้ว่ามังกรสายพันธุ์นี้หน้าตาเป็นยังไง เดิมทีมันจึงถูกมองว่าเป็นสายพันธุ์ที่อันตราย มันเป็นสายพันธุ์ฉลาดซื่อสัตย์และปกป้องคนที่พวกคุณรัก Light Fury หรือเพลิงนวลเป็นมังกรที่เคลื่อนที่ได้เร็วและมีความสามารถในการพรางตัวเหมือนกับเพลิงนิลแต่สามารถทำได้แม้แต่เวลากลางวัน มันมีเกล็ดสีขาวที่ช่วยให้มันกลมกลืนกับเมฆหมอกทะเลและขอบฟ้าได้อย่างแนบเนียน แต่หากว่าคุณมองบนท้องฟ้าอาจจะไม่เจอมัน พวกมันสามารถทำให้เกล็ดสะท้อนแสงรอบตัว และช่วยพรางตัวให้มันหายตัวชั่วคราว แต่นะครับแม้มันจะขี้ระแวงและตกใจ แต่เพลิงนวลเนี่ยมีสัญชาตญาณปกป้องที่แข็งแกร่ง มันจะใช้ลูกไฟพลาสมาเพื่อป้องกันผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ พวกมันมีประสาทสัมผัสที่เฉียบคม ตรวจจับศัตรูได้แม่นยำ และมีพละกำลังมากพอที่จะพามนุษย์หรือมังกรที่ตัวใหญ่กว่าบินไปได้ ความอึดและความทนทานสูงเนี่ยทำให้มันสามารถเดินทางระยะไกล และฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บหรือพิษได้อย่างรวดเร็วครับ คลาสโจ๊กเกอร์หรือมังกรเพลิง เป็นคลาสที่มังกรเหล่านี้จะมีนิสัยร้อนแรง และมีพลังไฟมหาศาล จุดเด่นของมังกรในคลาสนี้ก็คือความสามารถในการพ่นไฟอย่างต่อเนื่อง และบางตัวสามารถเผาตัวเองหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายให้ลุกไหม้ได้ หากมังกรในคลาสโจ๊กเกอร์ป่วยหรือว่าหมดแรง มันอาจจะสูญเสียความสามารถในการผลิตเปลวไฟ ซึ่งอาจจะเป็นอันตรายต่อชีวิตพวกมันก็ได้ครับ มังกรในคลาสนี้ก็อย่างเช่น Terrible Terror หรือจิ๋วจี๊ด เป็นหนึ่งในมังกรที่เล็กที่สุดในบรรดามังกรที่รู้จักกันเลยครับ แต่ขนาดไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีพิษสงนะครับ พวกมันชอบเดินทางกันเป็นฝูง ห้าถึงสิบ ตัว และสามารถพ่นลูกไฟขนาดเล็กที่รุนแรงได้ นอกจากนี้ครับ มันอาจจะมีนิสัยที่ขี้เล่นซุกซน คุณผู้ชมเดินผ่านอาจจะเอ็นดูไปลูบหัวลูบหางมัน แต่ต้องระวังครับ ความแม่นยำในการพ่นไฟของพวกมันเนี่ยสูงมาก ชาวไวกิ้งพบว่าเจ้าจิ๋วจี๊ดเนี่ยมักจะส่งเสียงร้องระงมคล้ายการร้องเพลงบนหลังคา ซึ่งสร้างความน่ารำคาญได้ไม่น้อยเลยครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นมังกรจิ๋วจี๊ดก็ตาม ก็สามารถฝึกให้เชื่องได้นะครับ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยมีความพยายามมากพอ แต่หากว่าคุณผู้ชมที่เป็นผู้ชายไม่เชื่อเนี่ยก็ลองถามจิ๋วจี๊ดของคุณผู้ชมดูสิครับว่ามันเชื่องหรือเปล่า
Little hissing sound. Just like that. Just before it, uh, before it, uh...
มังกร Fireworm Queen หรือราชินีมังกรไฟ เป็นมังกรราชินีที่ตลอดชีวิตเนี่ยวางไข่เป็นพันๆฟอง และสร้างรังขนาดใหญ่ครับ มีเจลที่ไวไฟช่วยปกป้องไข่ของเธอ เธอจะอาศัยอยู่ที่ Fireworm Island ภายในภูเขาไฟที่สงบเงียบ โดยสร้างรังใต้ดินสำหรับเลี้ยงลูกมังกร แม้จะดุร้ายและปกป้องอาณาเขตอย่างดุดัน แต่เธอก็ไม่มุ่งร้ายนะครับ หากผู้บุกรุกคืนเหล่าลูกๆพวกเธอคืนมา หรือถอยห่างออกไปอย่างรวดเร็ว เธออาจจะยอมปล่อยให้รอดชีวิตไปได้ และพิษของราชินีมังกรก็ร้ายแรงต่อมนุษย์ด้วย และยังอันตรายต่อมังกรส่วนใหญ่ด้วยครับ แต่กลับกันมันกลับมีคุณสมบัติที่สามารถฟื้นฟูพลังให้กับมังกรในคลาส Stroker ได้ เพียงแค่กัดครั้งเดียว ก็สามารถจุดประกายไฟให้มังกรคลาส Stroker กลับมาเต็ม max ได้เลย แต่คุณผู้ชมอย่าไปเผลอให้มันกัดนะครับ เจ้า Monstrous Nightmare หรือพญาเพลิงพิฆาต เป็นหนึ่งในมังกรที่ดุร้ายและน่าเกรงขามที่สุดในคลาส Stroker เลยครับ มันทั้งร่างใหญ่ คอและหางยาวคล้ายงู ปกคลุมด้วยเกล็ดสีแดงหรือม่วง และเต็มไปด้วยหนามแหลม มันไม่เคยถอยจากการต่อสู้ เอกลักษณ์ของมันก็คือไฟที่หนาและเหมือนของเหลว ซึ่งสามารถไหลไปตามพื้นเหมือนแม่น้ำเพลิงได้เลยนอกจากนี้ครับยังมีความสามารถพิเศษในการจุดไฟเผาตัวเอง ระหว่างการต่อสู้เพื่อเพิ่มความน่ากลัว นอกจากการพ่นไฟหรือความทรงพลังแล้ว มันยังสามารถใช้ปีกที่มีกรงเล็บคลานไปตามพื้นทำให้สามารถซุ่มโจมตีศัตรูได้ แม้ว่าจะดุร้ายหรือดื้อรั้น แต่คุณผู้ชมเองน่ะก็สามารถซื้อมันมาฝึกให้เชื่องได้ครับ หากคุณผู้ชมมีเวลาว่างมากพอ มังกรคลาสไฮโดหรือมังกรน้ำ เป็นกลุ่มมังกรที่ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ใต้มหาสมุทร บางสายพันธุ์สามารถใช้ชีวิตบนบกได้ ในรูปแบบของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก และมังกรกลุ่มนี้มักจะมีขนาดใหญ่กว่ามังกรกลุ่มอื่น แม้ว่าจะมีเพียงไม่กี่ตัวที่สามารถพ่นไฟได้ แต่ก็กลับมีหลายตัวครับที่สามารถสร้างกระแสไฟฟ้าได้ โดยทั่วไปมังกรในคลาสไฮโดเป็นมังกรที่รักสงบ รักสันโดษ และไม่ชอบการเผชิญหน้า และถ้าหากว่าได้รับการฝึกฝน พวกมันจะภักดีอย่างมาก และฮิปคับเคยกล่าวไว้ว่ามังกรคลาสนี้ไม่ตอบสนองดีต่อท่าทีที่คุกคาม มังกรในคลาสนี้ก็อย่างเช่น สกอลเดรียน หรือพญามังกรเดือด เป็นมังกรที่มีลักษณะเด่นก็คือการล่าสัตว์ครับ โดยมักจะล่าเป็นฝูงและสามารถกำจัดมังกรสายพันธุ์เล็กๆได้ จนเกือบสูญพันธุ์ได้เลย แต่มันไม่สามารถพ่นไฟได้ครับ แต่ทว่ามันจะดูดน้ำเข้าไปในคอ และต้มจนเดือดร้อนและพ่นน้ำร้อนที่เดือดออกมา ซึ่งมีพลังทำลายล้างสูงมาก สามารถโจมตีเรือทั้งลำได้ภายในไม่กี่วินาที นอกจากนี้ครับ เจ้าพญามังกรเดือดเนี่ยยังมีพิษที่อันตรายต่อมังกรทุกตัว Bewilder Beast หรืออสูรมังกร คือมังกรชนิดพิเศษที่ถือว่าเป็นราชามังกร มีตำแหน่งอัลฟาที่สูงที่สุดในบรรดามังกรทั้งหมดครับ โดยมีคุณสมบัติพิเศษก็คือสามารถควบคุมมังกรตัวอื่นๆได้ ผ่านการต่อสู้และการพิสูจน์ความสามารถในด้านต่างๆ รูปร่างของอสูรมังกรเนี่ยมีความใหญ่โตแล้วก็น่ากลัวมาก จึงแทบไม่มีมังกรตัวไหนครับที่จะสามารถท้าทายเพื่อแย่งชิงตำแหน่งนี้ได้ อสูรมังกรเนี่ยยังมีความสามารถในการสร้างรังที่เกือบจะไม่สามารถเจาะได้ โดยใช้พลังน้ำแข็งที่มันสร้างขึ้นมาเอง นอกจากนี้ครับ มันยังใช้แหล่งน้ำพุธรรมชาติในการสร้างความอบอุ่น และบำรุงดูแลฝูงของมันในที่หลบภัย ซึ่งอาณาจักรน้ำแข็งนี้สามารถควบคุมมังกรตัวอื่นได้ อย่างไม่มีข้อสงสัยและไร้ความชั่วร้าย Thunder Drum เป็นมังกรที่มีพลังเสียงที่ทรงพลัง ซึ่งใช้แทนการพ่นไฟ โดยเสียงเนี่ยจะระเบิดออกมาจากปากของมัน ที่มีความแรงพอที่จะสามารถฆ่ามนุษย์ได้จากระยะใกล้ การระเบิดนี้มีพลังมากจนมีตำนานกล่าวว่า Thunder Drum เนี่ยได้รับพลังจากเทพเจ้าโธร์เมื่อฟักออกจากไข่ เสียงของมันจะดังไปทั่วท้องฟ้า มันสามารถอาศัยได้ทั้งบนบกแล้วก็ในทะเลครับ ตัวมีปากใหญ่ที่สามารถปล่อยเสียงคลื่นเสียงที่แรงพอจะทำให้มังกรตัวอื่นตกใจ และไม่สามารถบินได้อย่างปกติเลยนะ แต่คุณผู้ชมอย่าคิดว่ามันอ่อนแอนะครับ แม้ว่าความจริงมันจะสามารถพ่นไฟนี้ได้ แต่มันจะไม่ใช้พลังนี้บ่อย เนื่องจากมันใช้พลังงานมาก และมีความสามารถในการบินที่สูง และรวมถึงว่ายน้ำได้อย่างรวดเร็วครับ คลาส Tracker หรือมังกรจมูกไว คือคลาสมังกรที่เพิ่งถูกค้นพบจากเหตุการณ์หนึ่งของซีรีส์ Race to the Edge โดยมังกรในคลาสนี้มีทักษะการล่าอย่างธรรมชาติ ด้วยความสามารถพิเศษในการดมกลิ่น หรือรับรสที่ละเอียดอ่อนมาก ซึ่งช่วยให้มันสามารถติดตามและค้นหาสิ่งต่างๆได้อย่างง่ายดายครับ กลุ่มมังกรในคลาสนี้จึงมีคุณสมบัติพิเศษในการค้นหา หรือหาตำแหน่งของสิ่งของต่างๆ ที่พวกมันต้องการได้อย่างง่ายดาย ยกเว้นเนื้อคู่ของคุณผู้ชมมังกรในคลาสนี้ก็อย่างเช่น Daily Nether หรือเพลิงเมฆา มีลักษณะเด่นก็คือสามารถยกหนามแหลมที่ปกคลุมตามตัวและหาง ขึ้นมาและยิงไปในทิศทางที่แม่นยำอย่างน่าทึ่ง เมื่อเริ่มการโจมตีจะไม่มีที่ปลอดภัยไปดีกว่าการยืนอยู่ตรงหน้าของมัน เพราะนั่นคือตำแหน่งที่มันจะไม่สามารถมองเห็นคุณได้ครับ แต่ต้องระวังห้ามจามนะครับคุณผู้ชม และเจ้าเพลิงเมฆาเนี่ยชอบการโจมตีจากระยะไกลโดยยิงลูกไฟใส่ศัตรูจากระยะที่ปลอดภัย ในขณะเดียวกัน มันก็มีจมูกที่ไวต่อการดมกลิ่น ซึ่งช่วยให้มันติดตามศัตรูได้ดี
Oh! I'm really beginning to question your teaching methods.
เจ้า Glass Caster เป็นมังกรที่มีพลังไฟ สามารถสร้างเปลวไฟที่มีอุณหภูมิสูงจนสามารถแปลงเป็นทรายแก้วได้เลยครับ เปลวไฟนี่ร้อนมาก จนสามารถทำลายเกราะของมังกรที่บินได้เลยครับ และยังมีความสามารถในการตรวจสอบและจับการสั่นสะเทือนด้วยเซ็นเซอร์จากแก้วหลอมละลายที่ช่วยให้มันสามารถทำหาศัตรูหรือเหยื่อได้อย่างแม่นยำ เจ้า Glass Caster เนี่ยยังมีความฉลาดในการวางเสาแก้วสูงในดินแดนของมัน เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการตรวจจับการสะท้อนเสียง และสามารถใช้มันเพื่อจับเหยื่อหรือศัตรูได้ครับ แม้ว่าจะไม่สามารถบินได้ แต่เจ้า Glass Caster ยังมีความเร็วและคล่องตัวบนดินมาก สามารถวิ่งไล่ตามเหยื่อที่บินได้อย่างมีประสิทธิภาพ เป็นมังกรที่มีลมหายใจร้อนแรง สามารถจุดไฟให้มังกรตัวอื่นได้ และสามารถยิงน้ำแหลมจากหางด้วยความแม่นยำที่สูงได้เหมือนกัน นอกจากนี้ครับ มันยังสามารถขุดดินโดยใช้หางหมุนและเจาะลงไปในดินได้เลยครับ แต่ว่าทีนี้ครับ จากเจ็ดคลาสที่เล่ามา มันก็ยังมีมังกรบางชนิดครับ ที่ยังไม่ได้รับการจัดประเภทอย่างเป็นทางการ และอาจจะมีการจัดประเภทในอนาคต สาเหตุที่ยังไม่มีการจัดประเภทก็คือ มังกรบางชนิดยังใหม่หรือปรากฏตัวในสื่อเพียงไม่กี่ครั้ง ซึ่งมังกรที่ยังไม่ได้รับการจัดประเภทก็ได้แก่ มังกรจากละครเวที Arena Spectacular หรือมังกรที่ไม่มีชื่อจาก How to Train Your Dragon ภาคสอง หรือมังกรที่ไม่รู้จักในแผนที่ของคลิปฮับในหนังภาคสอง หรือมังกรที่คัมภีร์มังกรยังไม่รู้จัก หรือมังกรที่ถือว่าเป็นตำนานเป็นต้น อย่างเช่น มังกรที่ชื่อว่า Lycan Wing เป็นมังกรที่หายาก แล้วก็ดุร้ายอย่างยิ่งครับ ผู้ที่รอดชีวิตจากการถูกกัดของมัน ไม่ถือว่าเป็นผู้รอดชีวิตจริงๆครับ แต่จะถูกสาปให้กลายเป็นมนุษย์ครึ่งมังกรครึ่งไลคอนวิง ชะตากรรมของคนที่ถูกกัดก็คือจะกลายร่างทุกครั้งที่พระจันทร์เต็มดวง พวกเขาจะกลายเป็นมังกรที่น่ากลัว มีปีกขนาดเท่าบ้าน ฟันที่แข็งแรงกว่าก้อนหิน และมีความกระหายเลือด และก็มีคลาสที่เคยถูกยกเลิกไปครับ ที่เรียกว่า Fear Class ซึ่งเป็นมังกรที่ล่องหนและก็แฝงตัวได้ดีครับ มักจะมีหลายหัว ซึ่งคลาสนี้ถูกยกเลิกและถูกแทนที่ด้วยคลาส Tracker ครับ เพราะว่าไวกิ้งตอนนี้ไม่ได้กลัวมังกรอีกต่อไป มังกรที่อยู่ในคลาส Fear ก็คือ มังกร Fightmare เป็นมังกรที่มีลักษณะเหมือนผี จะเปล่งแสงจากการกินสาหร่ายชนิดพิเศษที่มีการเปล่งแสงในตอนที่แสงเหนือปรากฏขึ้น แสงที่เปล่งออกมาทำให้มันดูเหมือนมังกรเป็นผี มันจะเป็นมังกรที่มีความอารมณ์ร้อนและปกป้องแหล่งอาหารของมันครับ และยังสามารถปล่อยควันพิษที่สามารถทำให้คนเนี่ยเป็นอัมพาตชั่วคราวได้ หรือเจ้ามังกร Snaptrapper เป็นมังกรสี่หัว และเป็นหนึ่งในมังกรที่อันตรายที่สุดที่เคยค้นพบมา ลักษณะภายนอกของมันครับ ดูสวยงาม ดูสงบเหมือนดอกไม้แปลกๆใช่ไหม แต่จริงๆครับ มันคือมังกรที่เต็มไปด้วยความลับและความอันตราย มันจะปล่อยกลิ่นหอมหวานเหมือนช็อกโกแลตให้รู้สึกหิว เมื่อเหยื่อเข้าไปใกล้ ปีกและครีบของมันครับจึงเหมือนใบไม้ ก็จะงับเหยื่อทันที และมันยังสามารถพรางตัวเก่ง และนี่ก็คือทั้ง เจ็ด คลาสของมังกรในจักรวาล How to Train Your Dragon จากแฟรนไชส์ DreamWorks Dragon แต่ละตัวเนี่ยมีเอกลักษณ์และความสามารถเฉพาะตัว ตั้งแต่มังกรจอมพลัง ไปจนถึงมังกรจมูกไวที่ตามรอยศัตรูได้ไม่พลาดเลยใช่ไหมครับ ผมว่า DreamWorks เนี่ยไม่เพียงแค่สร้างเรื่องราวของมังกรนะ แต่พวกเขายังสร้างโลกใบใหม่ ที่เต็มไปด้วยจินตนาการความสัมพันธ์ระหว่างคนกับมังกร และมีความผจญภัยที่น่าสนใจมากๆครับ ทั้งซีรีส์แล้วก็หนังใหญ่ ผมจึงคิดว่ามังกรในแฟรนไชส์เนี้ยมีแต่ตัวละครที่น่าสนใจมากเลยครับ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ ชอบมังกรในคลาสไหนบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วก็ลองบอกหน่อยนะครับว่ามังกรของคุณผู้ชมเนี่ยอยู่คลาสไหน ผมบอกได้เลยครับว่ามังกรของผมเนี่ยอยู่คลาส Tidal เพราะมังกรของผมเนี่ยทั้งบิ๊กบึ้มและสามารถพ่นน้ำออกมาได้เยอะทีเดียวครับ คุณผู้ชมที่มีมังกรทั้งหลาย มังกรของคุณผู้ชมอยู่คลาสไหนครับ คอมเมนต์แบ่งปันได้นะครับผม ไปแล้ว